ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวาน เห็ดมันปู ยาหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ
สวยมากเลยค่ะทุกคนสิงอยู่ในดอกไม้
ไปมองความงามของพงไพร
จะเดินไปถึงป้ายรถเมล์แล้ว อุ้ยตรงนี้ <laughs> จอดได้
เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล
นั่งได้อยู่ในดงดอกไม้สีม่วงเลยค่ะ
พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ พี่ๆน้องๆ เห็นดอกไม้สีม่วง ใจละลายอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะวันอยู่ในออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ วันเดินทางมาถึง เมืองหลวงที่วันทำงานแล้วนะคะ วันนี้วันเดินทางมาโดยคุณสามีขับรถมาส่งที่สถานีรถไฟฝั่งนอร์เวย์ค่ะ ขับรถมาจากสวีเดนนะคะ แล้ววันก็นั่งรถไฟมาต่อค่ะ และตอนนี้วันอยู่ใน ใจกลางเมืองหลวงออสโลนอร์เวย์ในจุดแลนด์มาร์คด้านหลังที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือโอเปร่าเฮาส์นะคะ หรือโรงละคร ที่ที่ทำการแสดงต่างๆ และด้านหลังตรงนี้เราเห็นเรือนักท่องเที่ยวขนาดใหญ่ซึ่ง มันไม่ได้ไม่ค่อยได้เห็นทุกวันนะคะ แล้ววันก็ไม่แน่ใจไม่มีความรู้ตรงนี้เลยว่าเขาจะมาจอดวันไหนบ้าง แต่วันนี้เขามาจอด วันก็เลยพามาเก็บความงามตรงโอเปร่าเฮาส์ยาวไปถึง เรือนักท่องเที่ยวนะคะ ไปชมกันค่ะ
เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน
มีเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากด้วยนะคะ เดี๋ยวนะมันมีรายละเอียดของเรือจอดด้วยค่ะ น่าจะเป็นเรือท่องเที่ยวขนาดเล็ก คือทุกคนวันก็ไม่ค่อยมีความรู้นะคะ เป็นเรือท่องเที่ยว ค่ะ อ๋อ มีตั๋ว มีเที่ยวบิน เอ้ย มีไม่ใช่มีเที่ยวบิน มีตารางเวลาแจ้งค่ะทุกคน ก็สแกนซื้อตั๋วผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ที่เรือที่จะขับไปตามฟยอร์ด ฟยอร์ดก็คือแหลมที่มุ่งหน้าออกทะเลเหนือค่ะ ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นปากอ่าว หรือว่าปากทาง ในตัวเมืองออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์เลยนะคะ แล้วเรือลำนี้ก็คือเป็นเรือที่จะล่องเข้าไปในฟยอร์ด คือเข้าไปตามแหลมต่างๆค่ะ ซึ่งมันจะมี ตัวตึกต่างๆนะคะ แล้วก็ใครอยากโดยสารก็ไปตาม ตารางที่แจ้งตรงนี้นะคะ โอ้ยน่าสนใจเนาะ แล้วก็เป็นเรือนักท่องเที่ยวขนาดใหญ่ค่ะ มาเรียมา มาเรียนา วันไม่แน่ใจว่ามาจากประเทศอะไรนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นเรือลำ เอ่อ เรือนักท่องเที่ยวขนาดใหญ่มากนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะในช่วงของหน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์นะคะ เรือพวกนี้ก็จะเป็นเรือที่อาจจะล่องมาจากทางไกล หรืออาจจะล่องมาจากยุโรปหลายๆประเทศค่ะทุกคน แล้วตรงนั้นคืออพาร์ตเมนต์ที่ยื่นลงไปใน ปากอ่าวนะคะ วันขอเรียกว่าปากอ่าวเนาะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะครึ้มนิดนึงค่ะ แล้วก็ไม่มีแสงแดดเลยจ้า เป็นช่วงเช้าๆก่อนที่วันจะไปทำงานนะคะ นอกเหนือจากนั้นตอนที่เรามาเที่ยว อ๋อ นอร์เวย์ช่วงหน้าร้อนมันจะมีรถท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะ เราเรียกว่า Hop in Hop on Hop in Hop on Hop off <laughs> นะคะ Hop on Hop off เรือ เออไม่ใช่เรือสิ รถบัสสองชั้นที่จะขับไปทั่วจุดแลนด์มาร์คของประเทศนอร์เวย์ นี่คือรถที่คุณสามีวันเคยขับตอนที่วันมาออสโลปีแรกนะคะ สามีวันขับรถทัวร์ ซึ่งทัวร์ทัวร์แบบเนี้ยมันจะไปจอดทุกที่ของสถานที่ท่องเที่ยวใน นอร์เวย์ค่ะ แล้ววันก็นั่งไปกับสามีด้วย เราซื้อตั๋วหนึ่งครั้งนะคะ ด้านบนจะไม่มีกำแพง คือนั่งชมวิวได้สบายๆชิลๆมากเลย แล้ววันก็เคยทำงานที่นี่ด้วยนะคะ ที่วันบอกว่าเป็นงานแรกของวันก็คือขายตั๋วในขณะที่ผู้โดยสารนะคะ ลงจากเรือลำใหญ่ เราก็จะไปยืนขายตั๋วค่ะ แล้วทีนี้นักท่องเที่ยวก็คือบางคนบางชาติ เขาก็จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ ทุกคนเรือแบบนี้ค่ะ บางทีเขามาจากประเทศต่างๆ เขาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้ววันไม่ค่อยเก่งภาษาค่ะ แล้วเวลาเรายืนขายตั๋วเราอธิบายเป็นภาษาอังกฤษปรากฏว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วเราจะต้องมีกล่องรับซื้อเงิน <laughs> รับซื้อซื้อตั๋วแล้วก็คอยจ่ายเงินให้ลูกค้านะคะ เพื่อที่จะขายตั๋วรถคันนี้ เมื่อก่อนตอนที่ สิบ ปีที่แล้วนะคะ มันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ โครน ตอนนี้วันไม่แน่ใจแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ โครนก็คือเอ่อ ไปได้ทั้งวันเลยค่ะ ว่าแล้วเขาก็จะไปจอดตามจุด พอเราลงไปเที่ยวแล้วรถเขาก็จะวนมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เขาก็เราก็ขึ้นได้ทุกคันค่ะ ตั๋วหนึ่งใบเราขึ้นได้ทุกคัน เดี๋ยวนะคะ วันจะถาม คนขายตั๋วค่ะ แบบที่วันเคยซื้อนะคะ Unnskyld meg du, hva koster for en dagen?
Fire hundre kroner.
Fire hundre. Uh, hur mycket timer? Hela dagen.
For hele dagen.
Fire hundre timer. อ่า <laughs> อ่าราคาตั๋วนะคะ สี่ร้อย โครนก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ Hop on hop off ก็เอ่อ hop on hop off ก็จะมีบริการในช่วงหน้าร้อนเท่านั้นนะคะ ใครมาที่ออสโลเขาจะจอดอยู่ตามจุดท่องเที่ยว แล้วเขาก็จะมีคนขายตั๋วไปกับรถด้วย นั่นคือหน้าที่ที่วันเคยทำเมื่อก่อนนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำงานกันค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันที่วันมีเวลาว่าง เออ เดี๋ยววันจะให้ดูก่อนที่เราจะไปทำงาน วิวตรงนี้สวย เดี๋ยวเราก็คุยกันต่อเลยนะคะ คือวันมี บัตรกำนัลที่วันได้เป็นรางวัลตอนที่ วันทำงานครบสิบปี เดี๋ยวนะคะ ขอนั่งก่อน วันจะให้ทุกท่านชมค่ะ วันนี้วันมีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง นี่คือ <laughs> ยับเยินมาก นี่คือบัตรกำนัลนะคะ ที่วันได้รางวัลพนักงาน ไม่ใช่รางวัลหรอก เป็นของขวัญนะคะสำหรับการทำงานครบสิบปี เป็นบัตรที่สวยงามมากๆเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ นี่มูลค่า สองพัน โครน มันไม่ธรรมดานะคะ มันไม่ธรรมดาสำหรับการ การได้รับคูปองแบบนี้ แล้วเราสามารถซื้อของในห้างได้มากกว่า ห้าพัน ห้าง ห้าพัน ร้านค้าใช่ไหม เขาเขียนว่าใช่ค่ะ ห้าพัน ร้านค้าข้างหลัง ซึ่งวันลองถามแล้วนะคะ จริงๆแล้ววันอยากได้แหวนหรือสร้อยหรือทองในราคา สองพัน โครน สองพัน โครนก็คือ อืมประมาณ แปดพัน บาทค่ะ ถ้าใช้อยู่ที่นี่ก็น่าจะประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งราคาทองที่เขาขายที่นี่นะคะ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท มันไม่สามารถซื้ออะไรได้เลยทุกคน มันซื้อได้แค่อัญมณีเครื่องประดับ ซึ่งวันไม่แน่ใจว่ามันจะลอก มันเป็นทองปลอม มันจะลอกอีกกี่วัน ซึ่งมันเป็นมูลค่าที่เยอะมากๆ วันเลยไม่กล้าเสี่ยงที่จะซื้อเครื่องประดับที่ไม่ใช่ทองแท้ วันก็เลยตัดสินใจ วันจะซื้ออะไร ทุกคนรอไปชมค่ะ ทีแรกวันตั้งใจจะซื้อของชำร่วยให้ตัวเอง ไม่ใช่ของชำร่วยของของที่ระลึกให้ตัวเองเป็นแหวนหรือเป็นสร้อย แต่มันซื้อทองไม่ได้ในราคานี้ แล้วก็ของแบรนด์เนมต่างๆ ที่มันเป็นแบบอย่าง อย่างตุ้มหูแบรนด์เนมอะไรต่างๆ มันซื้อไม่ได้ทุกคน วันเลยตัดสินใจซื้อของที่วันชอบ ทุกคนรอลุ้นตอนเย็นด้วยกันนะคะว่าของที่วันชอบคืออะไร รอช็อปค่ะ ตอนเย็นวันจะพาไปช็อป ถ้ามันมีที่นี่เดี๋ยววันหาข้อมูลรอแล้วยังไงพบกันอีกครั้งนะคะ หลังเลิกงานค่ะ เดี๋ยวพบเดี๋ยวพบกันค่ะ ตอนนี้ขอนั่งรถเมล์ไปทำงานก่อนนะคะ ที่เราเห็นเป็นเรือนไม้นะคะ เป็นเรือที่เป็นโรงแรมค่ะ เป็นโรงแรมเป็นที่พักนอนบนทะเลนะคะ ตรงนี้อาอาจจะเรียกว่าทะเลก็ไม่ใช่ แต่มันเป็นปากอ่าวที่ออกสู่ทะเลเหนือนะคะ ที่เราเห็นเป็นเป็นไม้ตรงนั้นคือเป็นที่พักค่ะทุกคน แล้วเขาก็สามารถลงไปว่ายน้ำทะเลตรงนี้ได้นะคะ ส่วนรสชาติมันเค็มไหม อันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะทุกคน เราก็เดินมาถึงสถานีรถไฟนะคะ ซึ่งวันจะต้องมานั่งรถเมล์ตรงนี้ค่ะ Jernbanetorget ก็คือป้ายรถเมล์หน้าสถานีรถไฟนะคะ พร้อมกับวันกำลังหมุนกล้องไปทางโอเปร่าเฮาส์ค่ะ ทุกเห็นทุกคนจะเห็นบรรยากาศแล้วก็รถที่มันเริ่มขวักไขว่ขึ้นนะคะ เพราะช่วงนี้วันทำงานสายขึ้นนั่นเองค่ะ เราก็เลยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก่อนหน้านี้คือวันทำงานเช้ามาก แล้ววันก็จะเป็นคนที่มาเช้ามาก ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงเช้าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ พอมันเริ่มสายทุกคนจะเริ่มเห็นการจราจรและผู้คนที่ออกมาข้างนอกค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้คือเวลา แปดโมงยี่สิบนาที ซึ่งมหาวิทยาลัยโรงเรียน จะเข้าเรียนประมาณ เก้าโมง หน่วยงาน และก็สถานที่ทำงานต่างๆ บางที่ก็จะเริ่มงานตอน เก้าโมงค่ะ เราก็จะเริ่มเห็นผู้คนออกมาภายนอกกันนะคะ หลบกล้องค่ะทุกคน หลบหลบผู้คนนะคะ ตรงนี้คือป้ายรถเมล์ใจกลางตัวเมืองค่ะ เป็นเป็นจุดแรกที่เราสามารถต่อรถได้ไปที่ไหนๆต่างๆ ตรงนี้คือหน้าสถานีรถไฟอุสโลเอสค่ะ ตกลงว่าเราซื้อเป็นสร้อยหรือแหวนดีกว่านะคะ จริงๆแล้ววันอยากได้กระเป๋า แต่วันยังไม่แน่ใจค่ะ วันเป็นคนซื้อของยากมาก แล้วของราคา สองพัน นะคะ มันแพงมากสำหรับวันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเลือกดูก่อนนะคะ
พี่ๆน้องๆลองช่วยกันตัดสินใจนะคะว่าเราจะซื้ออะไรดีค่ะ ระหว่างกระเป๋ากับเครื่องประดับที่เห็นอยู่ตรงนี้ที่ราคาไม่เกิน สองพัน โครนนะคะ ช่วยวันตัดสินใจด้วยค่ะ
มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน มาดูกันนะคะว่าวันได้อะไร ดูค่ะ สรุปแล้วของที่ตั้งใจจะซื้อแหวนซื้อสร้อยนะคะ คือด้วยความที่นิสัยวันเป็นคนคิดเยอะมาก พวกเครื่องประดับวันชอบคิดว่ามันเป็นของฟุ่มเฟือยค่ะ แล้วในราคา สองพัน โครนนะคะ คือจริงๆแล้ววันอยากได้กระเป๋า ของทอมมี่แบบสไตล์แบบนักกีฬานะคะ เป็นกระเป๋าในความใฝ่ฝันเมื่อก่อนวันเป็นนักฟุตบอล และวันอยากมีกระเป๋าเป้ของทอมมี่มากๆเลยค่ะ แต่ด้วยฐานะเรายากจนนะคะ สมัยนั้นรู้สึกว่ามันจะมีรองเท้าผ้าใบของ Converse ที่มันจะหุ้มขึ้นมาสูงๆนิดนึงอะนะคะ กว่าวันจะเก็บเงินซื้อได้ก็โอ๊ยมหาลัยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นกระเป๋าทอมมี่นะวันอยากมีมากๆ แล้วจริงๆวันจะไปซื้อแต่เพื่อนๆที่ทำงานชอบถามมันค่ะว่าเธออยากได้อะไรเธอจะซื้ออะไรในมูลค่า สองพัน วันก็เลยว่าฉันเคยคิดว่าจะซื้อสร้อยหรือแหวนเอาไว้ให้มันเป็นของที่ระลึก พอวันไปดูที่ร้านนะคะ วันตัดสินใจไม่ได้ทุกคน วันมีเวลาครึ่งชั่วโมง วันเดินวนดูอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ สรุปว่าวันไม่ได้ซื้ออะไรเลย <laughs> นะคะ ขอเวลาตัดสินใจ จ่ายยากมากค่ะ ขนาดว่ามันเป็นเงินไม่ใช่เงินในกระเป๋าตัวเองนะคะ ยังคิดเยอะนี่คือนิสัยของวันจริงๆค่ะ แต่ว่า วันแวะร้านขายอาหารจากประเทศไทยนะคะ ของนำเข้าจากไทย แล้ววันจะพาพี่ๆน้องๆมาดูหลายๆคนเคยบอกว่าอยากรู้ว่าอะไรราคาเท่าไหร่บ้าง มาดูกันนะคะ วันได้อะไรมาบ้าง คือมันไม่สะดวกถ่ายในร้านเลยค่ะ วันได้ของมาหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็ ไปถูกกับช่วงที่เขาโละผัก เพราะว่าผักจะมาใหม่วันนี้ ของเก่าที่มารอบที่แล้วเขาก็เลยลดนะคะ แบบนี้คือลดราคาค่ะ ผักชีลาวมาจากประเทศไทยนะคะทุกคน สิบสอง โครนคือ สี่สิบ บาทค่ะ อันนี้คือ สี่สิบ บาทนะคะ อันนี้วันถูกใจอันนี้มากๆเลย มีผักชีใบเลื่อยกับโหระพาใส่ด้วยกัน สี่สิบ บาทค่ะทุกคน แล้วก็ผักชีอันนี้ไม่ได้ลดราคานะคะ ราคาผักชีเดี๋ยววันขอดูใบเสร็จแป๊บนึงค่ะ ราคาผักชี สามสิบ โครน สามสิบ โครนก็สี่สามสิบสอง หนึ่งร้อยบาทโดยประมาณค่ะ นี่คือผักชีหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็อันส่วนใหญ่วันเน้นของลดราคาค่ะ สิบห้า โครนนะคะ ซื้อมาสองห่อเลยวันจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะทุกคน สองห่อสามสิบ โครนก็ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
นะคะ แล้วก็ใบมิ้นท์สะระแหน่ค่ะ อันนี้ ยี่สิบ โครนก็ เจ็ดสิบ บาทค่ะทุกคน อันนี้ เจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือพริกค่ะ สองแพ็คนี้ ห้าสิบ โครนนะคะ สองแพ็ค สองร้อย บาทค่ะทุกคน แพ็คละร้อยค่ะ เอาไหมคะ พริก แพ็คละร้อย ได้กี่เม็ดมาดูกันเลยค่ะ ได้กี่เม็ด <laughs> ของแพง ของแพง นี่ค่ะ เป็นไงคะ พริก สองร้อย บาท มาดูกันจ้า มาดูกันจ้า นี่ค่ะ สองร้อย บาทค่ะทุกคน ของมันจำเป็นต้องมีนะคะ ตำขนมจีนใส่ผักกูดค่ะ พี่ๆน้องๆ เสร็จแล้วจ้า น่ากินไหมคะ เมนูตอนเย็น เมนูง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมา กินแซ่บๆด้วยกันเลยจ้า ส่วนตอนนี้นะคะ เรามาชิมกันจ้า โอ้ยหิวหิวพี่น้องจ๋า เลิกงานมานะคะ วันรีบค่ะทุกคน พรุ่งนี้วันก็ไปทำงานต่อนะคะ เราก็กินแบบเร็วๆไปเลยนะคะ <laughs> รีบอีกแล้ว อยากจะทำคลิปตอนตำให้ชมไม่ทันค่ะ นี่คือผักกูดสวีเดนนะคะ วันเก็บเอาไว้ได้กินเยอะอยู่ค่ะทุกคน จริงๆเราได้ไปเก็บแค่รอบเดียวเองนะคะ สองรอบสองรอบ แต่ว่า เอามาใส่ถุงไว้กินเป็นมื้อน่าจะได้ประมาณสักสิบมื้อค่ะ ก็ประหยัดไปเยอะค่ะทุกคน ที่สำคัญคืออร่อยด้วยจ้า อืม แซ่บมากค่ะ อันนี้น่าจะเป็น ดงที่เราไปเจอตอนแรกแล้วมันยาวนิดนึงค่ะ จำได้เพราะว่ายอดเขาไม่ค่อยอวบทุกคน ไอ อันหลังที่เราไปเจอตอนยอดอวบๆนั่นน่ะ เอาไว้แกงส้มค่ะ วันเอานึ่งปลาไปแล้วรอบนึงนะคะ นึ่งใส่ปลาแซ่บมาก
อร่อยค่ะ ผักกูด มีอะไรก็ตำไปนะคะ ตำรวมๆกันเลยค่ะ มีกุ้ง เอามาใส่ด้วยนะคะ อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เหนื่อยๆมา ได้แบบนี้คือสบายใจเลย นี่แหละค่ะ สรุปก็ไม่ได้ของนะคะทุกคน ติดตามรับชมค่ะ วันขอตัดสินใจอีกสัก <laughs> สองสามวันนะคะ เดี๋ยววันจะไปซื้อก่อนที่มันจะหาย เพราะว่าวันพกไปพกมา แล้ววันเป็นคนที่ ไม่ค่อยระวังเวลาวันล้วงกระเป๋าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันเป็นการ์ด วันก็จะรีบซื้อให้เร็วที่สุด ขอเวลาตัดสินใจว่าจะซื้อเครื่องประดับ หรือว่าจะซื้อกระเป๋านะคะ <laughs> ซึ่งกระเป๋ารับรองวันใช้ได้เกินสิบปีแน่ มันก็ยังอยู่ในความทรงจำของเราเหมือนกัน แต่ว่า ขอตัดสินใจค่ะ จริงๆมันควรจะเป็นเครื่องประดับ เป็นแหวนเป็นสร้อย แต่ว่าที่นี่นะคะ ทองคือ ราคามันแพงมากวันซื้อมันจับต้องไม่ได้ค่ะทุกคน แล้วมันเอาไปใช้ที่เมืองไทยไม่ได้สำหรับบัตรใบนี้นะคะ ก็เลย มันก็ต้องใช้ที่นี่ แล้ววันก็จะใช้เวลาตัดสินใจเลือกซื้ออะไรก็ตามที่วันคิดว่ามันคุ้มค่าที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้วันต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ยังไงก็ติดตามดูคลิปออกอากาศสดนะคะ ทุกเที่ยงวันสามารถพูดคุยกับวันในคอมเมนต์ได้นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้เที่ยงค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน